สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญชนก บุญประถา วันนี้นะคะ ฉันจะพาทุกคนไปทำความรู้จักเกี่ยวกับความเป็นมาของปราสาทหินพิมายกันนะคะ ว่าเป็นมายังไงค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะไปพบกับคุณสมายค่ะ คุณสมายจะเป็นคนที่พาเราไปทำความรู้จักเกี่ยวกับปราสาทหินพิมายนะคะ ว่าปราสาทหินพิมายค่ะ มีความเป็นมายังไงนะคะ ไปดูกันได้เลย สวัสดีค่ะ สมายเองนะคะ วันนี้พบกับสมายที่ช่องครูปอนสอนสังคม วันนี้นะคะ สมายจะพาทุกคนมาทำความรู้จักเกี่ยวกับความเป็นมาของปราสาทหินพิมาย ปราสาทหินพิมายเป็นอุทยานประวัติศาสตร์แห่งหนึ่งในประเทศไทย ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม เป็นปราสาทหินทรงขอมแบบโบราณ ตั้งอยู่ในอำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา สร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง พุทธศตวรรษที่ สิบหก เพื่อใช้เป็นเทวสถานศาสนาพราหมณ์ และเปลี่ยนเป็นพุทธศาสนานิกายมหาชนในเวลาต่อมา ในเวลาต่อมานะคะ ปราสาทหินพิมายสร้างขึ้นตามความเชื่อเกี่ยวกับสวรรค์และโลกมนุษย์ มีลักษณะผนังของปราสาทหินพิมายนั้น สร้างขึ้นคล้ายเขาพระสุเมรุ ซึ่งอยู่ใจกลางของเทวสถาน เปรียบเสมือนทางเชื่อมระหว่างโลกกับสวรรค์ ปราสาทหินพิมายนั้น เป็นปราสาทที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เป็นที่ที่น่าท่องเที่ยวที่สุดในแห่งหนึ่ง หนึ่ง พลับพลา ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้ากำแพงชั้นนอก ด้านซ้ายมือของทางเดินเข้าตัวปราสาท เป็นอาคารสี่เหลี่ยม เดิมเรียกว่าคลังเงิน จากตำแหน่งที่สันนิษฐานไว้ว่าเป็นที่พักเตรียมสำหรับพระองค์กับกษัตริย์ หรือเจ้านายชั้นสูง ที่เสด็จมาประกอบพิธีกรรมทางศาสนา รวมทั้งเป็นสถานที่จัดพักขบวนสิ่งของถวายต่างๆ สอง สะพานนาคราช ตั้งอยู่บริเวณด้านเข้าโกปุระด้านทิศใต้ที่สร้างด้วยหินทราย มีผนังเป็นรูปกากบาท ราวสะพานทำเป็นตัวนาค ที่ปลายราวสะพานทำเป็นรูปนาคราชชูคอแผ่ผังพาน สะพานนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นในการเดินทางเข้าสู่ศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ โดยมีความเชื่อว่าเป็นเส้นทางเชื่อมระหว่างโลกมนุษย์กับสวรรค์ คตินี้สืบกันมาในศาสนาฮินดู และพุทธศาสนนิกายมหายาน ประตูซุ้มและระเบียงคด เป็นอาคารก่อสร้างด้วยหินทราย อยู่ล้อมรอบตัวปราสาทประธาน ระเบียงคดมีลักษณะคล้ายวัดพระแก้วทั้งสี่ด้าน โดยปรากฏว่ามีหลักฐานสำคัญที่ซุ้มประตูด้านทิศใต้ บริเวณกรอบประตูพบจารึกเขมร อักษรขอมโบราณ ระบุพุทธศักราชตรงกับ พ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง พ.ศ. หนึ่งพันหกร้ ร้อยห้าสิบห้า กล่าวถึงการสร้างรูปเคารพ การสร้างเมือง ตลอดจนปรากฏพระนามขุนนางชั้นสูง และพระนามมหากษัตริย์คือ พระเจ้าธรณินทรวรมันที่หนึ่ง ปางประธาน ปางประธานเป็นส่วนสำคัญที่สุดของปราสาทหินพิมาย เป็นปราสาทองค์ใหญ่ สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด ก่อสร้างด้วยศิลาทรายสีขาว หันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งแตกต่างจากศาสนสถานแบบขอมในที่อื่นๆ ซึ่งมักจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ปราสาทประธานประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วนคือ มณฑปะและเรือนธาตุ มีการจำหลักลวดลายประดับตามส่วนต่างๆ เช่น หน้าบัน ทับหลัง มักจำหลักเป็นภาพเล่าเรื่องรามเกียรติ์ และเรื่องราวทางพุทธศาสนา ยกเว้นทางด้านทิศใต้ จำหลักเป็นภาพศิวนาฏราช ภายในเรือนธาตุเป็นส่วนสำคัญที่สุด เรียกว่าห้องครรภคฤหะ เป็นที่ประดิษฐานรูปเคารพสำคัญที่พื้นตรงมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีร่องน้ำวนต่อลอดผ่านพื้นห้องออกไปทางด้านนอก เรียกว่า ท่อสมสูตร
ก็จบลงแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะทุกคน สนุกกันหรือเปล่าคะ วันนี้นะคะ หากสมายพูดผิดคำไหน สมายขอโทษไว้ณโอกาสนี้ด้วยค่ะ สมายขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
Audio Jungle.